รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับบริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i Nikon รองเท้าผ้าใบ Go City Samsung Hope for Children Samsung สร้างนักคิด ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิเสนอ ปล่อยของต้องสำแดง
เออ โอ้โห อ้าวอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับเสนาพลากุลนะฮะกลับพบกับพื้นที่แสดงพลังของวัยรุ่นไทยและนี่คือปล่อยของต้องสำแดง วันนี้ครับเราเปิดพื้นที่กันที่โรงเรียนนวลนรดิศวิทยาคมราชมังคลาภิเษก วันนี้ครับต้องดูครับชายไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนต้องเคยผ่านการเรียนรอดอมาอย่างแน่นอนครับรอดอของที่นี่จะแข็งแรงขนาดไหนไปเจอเลย โอ้โห ระเบียบเป๊ะเป๊ะเป๊ะสุดๆเลยอะ และแน่นอนวันนี้เขาไม่ได้มาแค่นี้เขามากับรอดอรุ่นพี่ไปเจอกับวง twenty-five hours
เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม แล้วเธอเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่
โอ้โหแต่ละคน เอ่อนิดนึงนะฮะคือต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใครทุกคนน่าจะรู้จักนะฮะวง twenty-five เนี่ยเสียงร้องของคุณแหลมเนี่ยเขามีเอกลักษณ์คือเสียงสูงแล้วก็เสียงเพราะมากๆนะฮะ อยากให้โชว์แบบความยอดเยี่ยมสักเล็กน้อย เสียงสูงแบบที่สุดของเพลงของ twenty-five hours เนี่ยคือเพลงอะไรฮะ
น่าจะเป็นยินดีที่ไม่รู้จักครับ
ท่อนไหนฮะยังไงฮะขอขอโชว์สักเล็กน้อย
ยินดีที่ไม่รู้จัก
โอ้
ไม่รู้จักแต่แค่รู้ว่ารักก็พอใจ
โอ้โหสุดยอดอ่ะนี่ฟังเปล่าๆนะฮะซึ้งเลยอ่ะ นี่พวกคุณรอดอรุ่นน้องคุณได้อย่างรุ่นพี่เขาหรือเปล่า
ผมสูงกว่าครับ
อะไรนะ
ผมสูงกว่า
ร้องสูงกว่าพี่แหลมอีกเหรอ
ครับผม
เฮ้ยนิกอย่าพูดเล่นนะ
เรื่องจริง
เทสเลยร้องเสียงสูงกว่าพี่แหลมเพลงเดียวกัน เดี๋ยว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  อะไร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 เนี่ย
ผมสูงกว่า
เฮ้ยบ้าเดี๋ยวเอกวินนิกนี่เมื่อกี้สูงมากแล้วนะ
ไม่เชื่อผมใช่ไหม
สูงเหรอ
แน่นอนเดี๋ยวรอผมแป๊บ
อ่ะอ่ะดูครับเอกวินเขาบอกว่าเขาสูงกว่า เขาร้องได้สูงกว่ามาดูโทนเสียงของเขากันครับว่าจะสูงขนาดไหน
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จัก สูงไหมครับ สูงไหมครับ
อ๋อต่อเก้าอี้แล้วร้องเสียงสูง
เอาบันไดได้ไหม
อะไรนะ
บันได
ผมไม่ต้องแล้วเก้าอี้พอแล้วว่าคุณเอ้ยลงเถอะลงเถอะโอ้ยบ้าทีมงานไปเก็บเลย อย่างนี้ดีกว่าเพื่อนๆนะครับสามารถเข้ามาลุ้นของที่ระลึกจาก Twenty Five Hours นะฮะด้วยการมากดไลค์ในแฟนเพจ Facebook ของรายการปล่อยของสัปดาห์นี้มันคืออะไรครับ
เครื่องทำป๊อปคอร์นนะฮะ
พร้อมลายเซ็นหรือเปล่า
พร้อมลายเซ็นครบวงฮะ
สุดยอดและของรางวัลจากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องยักษ์นั่นเองนะฮะของรางวัลอื่นๆอีกเพียบเลยทีเดียวช่วงต่อไปครับเป็นความยอดเยี่ยมแม่นยำทำได้ยังไงครับคุณแหลมครับ
เป็นความยอดเยี่ยมทางไอเดียซ่านะครับรับรองว่ายอดเยี่ยมครับ
รับรองว่ายอดเยี่ย ม
ช่วงปล่อยของคนพันซ่า
ไอเดียสุดซ่าของที่นี่คืออะไรครับ
เครื่องเสิร์ฟลูกตะกร้อค่ะ แม่นยำเสิร์ฟแรงดีไม่มีตก
สวัสดีครับ พวกเราทีมลูกช่างกล ไอเดียสุดซ่าของพวกผมคือเครื่องช่วยเสิร์ฟลูกตะกร้อนะครับ ที่ผมสร้างเครื่องนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะช่วยในการฝึกซ้อมรับลูกเสิร์ฟนะครับ
เครื่องนี้สามารถเสิร์ฟลูกได้หลากหลายครับ ช้าเร็วได้ครับสามารถหมุนซ้ายขวาขึ้นลงด้วยรีโมทคอนโทรล มีสองล้อเพื่อรีดลูกครับ จะทำให้เราได้ลูกเสิร์ฟมีความรุนแรงและแม่นยำครับ
ภารกิจคนพันซ่าครับกับการท้าทายความแม่นยำในการเสิร์ฟลูกตะกร้อให้โดนกระป๋องในครั้งเดียว ในช่วงซ้อมครับ ยังจับจุดไม่ถูก มีโอกาสครั้งเดียวเท่านั้นครับ ดูครับ โดนไม่โดน โอ้โห เรื่องนี้เขาแม่นจริงๆปล่อยของได้เด็ดแบบนี้ก็รับของรางวัลจาก Honda Scoopy i ไปเลยครับ